ลาออกแบบไหน HR ไม่ชอบใจมากที่สุด <laughs> มาฟังคำตอบดีๆจากพี่เบนกันเลยครับ พี่เบนสรุปมาให้เลยแล้วกันนะครับ HR ไม่ชอบใจนะ ถ้าเราลาออกแบบนี้นะครับ3คำตอบด้วยกันคำตอบแรกนะครับ คือเราลาออกไม่บอกล่วงหน้านั่นเองนะครับ เพราะอะไรครับ HR จะต้องหาคนใหม่มาแทนเรานั่นเองนะครับ ดังนั้นขอให้ทุกคนเช็คนิดนึงนะครับว่าตอนที่เราเซ็นสัญญางานเนี่ยเขาระบุว่าเราจะต้องลาออกล่วงหน้ากี่วันนะครับ 30 วัน 60 วันแล้วแต่เลเวลของตำแหน่งงานนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น 30 วันนะครับที่พี่เบนเห็นนะ ขอให้ทำตามกฎบริษัทนะครับ เพราะว่า HR ก็ต้องสัมภาษณ์คนใหม่ แล้วก็หาคนมา transfer งานนะครับ แล้วก็ replace ตำแหน่งงานเรานั่นเองนะครับนะข้อแรกก็คือ HR จะไม่ชอบเลยถ้าเราไม่บอกล่วงหน้าครับ ข้อที่2นะครับ HR ไม่ happy แน่นอนนะครับ ถ้าเราลาออกแล้วไม่โอนงานให้เพื่อนร่วมงานและหัวหน้างานนั่นเองนะครับดังนั้นหลายๆคนนะครับลาออกแล้ว chill ครับไม่ทำอะไรครับ หัวหน้างานบอกว่าช่วยสรุปงานมาให้หน่อยนะครับเพื่อนร่วมงานบอกขอความช่วยเหลือหน่อย ไม่สนแล้วค่ะ จะไปที่ใหม่แล้วนะครับ ไม่สรุปงานไม่โอนงานไม่ทำอะไรให้ทั้งนั้นนะครับ HR เขาก็ต้องมาแก้ไขสิ่งนี้ให้เราอีกนะครับดังนั้น HR ไม่ชอบแน่นอนนะครับในข้อที่ 2 ข้อที่3นะครับ HR ไม่ happy สุดๆนะครับที่พี่เบนเห็นนะครับก็คือคนลาออกหลายๆคนนะครับสร้างกระแสนะครับสร้างกระแสว่าตำแหน่งงานที่เราทำอยู่ไม่ดี บริษัทที่เราทำอยู่ไม่น่าทำงาน เพื่อนร่วมงานไม่ดี หัวหน้างานไม่ดีไม่ดีสักอย่างนะครับ HR ปวดหัวแน่นอนนะครับ เพราะว่าจะเกิดกระแสนะครับในบริษัทในทีมงานของเรานะครับ ว่าทำไมเราลาออกหลายๆคนลาออกตามนะครับดังนั้นต้องระวังนะครับ อย่าทำกระแสเรื่องเหล่านี้นะครับ ดังนั้นพี่เป็นขอสรุปนะครับ ถ้าเราลาออกในแบบเมื่อกี้ที่พูดมานะครับ HR ไม่ happy แล้วถ้า happy ทำอย่างไรนะครับ ขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมเลยนะครับ ก็คือเราจะต้องเขียนใบลาออกให้ชัดเจน ระบุวันทำงานให้ชัดเจนนะครับ ว่าวันสุดท้ายคือวันอะไร เขียนใบลาออกให้ดีแล้วครับ เขียนเป็นปริ้นออกมาเซ็นลายเซ็นหรือว่า drop อีเมลก็ได้นะครับ เช็คกับบริษัทว่าลาออกอย่างไรนะครับ อันที่2นะครับก็คือคืนทรัพย์สินของบริษัทด้วยนะครับ ว่าเรามีแล็ปท็อปของบริษัทมือถือบริษัทอะไรบ้างนะครับ คืนให้หมดนะครับ เดี๋ยวจะเป็นเรื่องทางกฎหมายนะครับ และมากไปกว่านั้นนะครับ อย่าลืมขอเอกสารรับรองการทำงานด้วยนะครับ เพื่อเป็น reference ในอนาคตของเราว่าเราเคยทำงานที่นี่นั่นเองนะครับ และก็อาจจะมี exit interview นะครับ ก็คือ HR จะมาคุยกับเราว่าทำไมเราถึงอยากลาออก อันนี้จะต้องระวังไว้ด้วยนะครับ ว่าการทำ exit interview ทำอย่างไรให้ professional นะครับ อย่าทำแบบไม่ดีนะ เดี๋ยวจะเป็นโปรไฟล์เสียในอนาคตสำหรับเรานั่นเองนะครับ ก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้เห็นใจ HR ด้วยนะ HR ทำงานหนักกันทุกบริษัทนะครับ ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ขอให้น้องลาออกแบบ professional นะครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ บริษัทจะได้ก้าวต่อ แล้วเราก็จะมีโปรไฟล์ดีๆนะครับ ไปทำงานบริษัทใหม่ด้วยแน่นอนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังเขียนเรซูเม่ไม่ได้ หรือส่งไปสมัครงานไปหลายที่เนี่ยก็ไม่ถูกเรียกสัมภาษณ์สักที่เลย พี่เบนมีคอร์ส Top Perfect Resume นะครับที่มาพร้อมทิปและเทคนิคลับมากมายให้เขียนใบสมัครงานอย่างมืออาชีพ และได้งานที่ต้องการครับ เข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.thehunterb.com ครับหรือไปกดลิงก์หน้าโปรไฟล์พี่เลยครับ